Libraryreadyreading.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่นุ่มนะคะ
พี่เอกครับ
พี่เอกคะทำไมช่วงนี้มีพัสดุมาส่งที่ห้องสมุดเราเยอะมากๆเลยล่ะคะ
ครับผมหนึ่งในนั้นก็มีพัสดุของพี่ด้วยนะครับ สั่งแต่ละเดือนนี้ของแบบเยอะมาก จนเงินจะหมดแล้วครับผมพี่นุ่มครับทำยังไงเราถึงจะมีตังค์มา Shopee ต่อได้ครับ
งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้ซื้อมาเป็นผู้ขายแล้วล่ะค่ะ
อ๋อครับ
ด้วยหนังสือสองเล่มนี้นะคะ ที่พี่นุ่มจะชวนพี่เอกและน้องๆทุกคนอ่านกันค่ะ ชื่อเรื่องว่าขายของออนไลน์ให้รวยด้วย Shopee
ขายของออนไลน์ให้รวยด้วย Lazada
โดยหนังสือสองเล่มนี้นะคะ จะอธิบายกลยุทธ์และวิธีการขายของที่จะทำให้ยอดขายของทุกคนนั้นปังปังปังแน่นอนค่ะ
ครับผมจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ก็คือ มีขั้นตอนการอธิบายทุกขั้นตอนอย่างละเอียด แล้วก็มีภาพประกอบทุกขั้นตอนทำให้ผู้อ่านนี้สามารถเข้าใจกระบวนการต่างๆ ได้ง่าย ส่วนหนังสือทั้งสองเล่มนี้สามารถมาอ่านได้ที่ห้องสมุดนะครับผม
หรือถ้าน้องๆสนใจสามารถจองหนังสือได้ที่ระบบ USL ของเราค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ่มกับพี่เอกขอตัวไปช้อปปิ้งกันต่อนะคะ
Libraryreadyreading.